วิเคราะห์เจาะลึกมากกว่าข่าวกับการเมืองร้อน สนามเลือกตั้งดุเดือดพบกับนายหัวไซนักข่าวหัวเห็ดผู้มากประสบการณ์ผ่านงานเขียนมาโชกโชนไม่พลาดทุกประเด็นร้อนท่านจะได้อะไรที่มากกว่าข่าวกับนายหัวไซวิเคราะห์คมจริงชัดจริงลึกจริงโปรดติดตามมุมมองการเมืองจากเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ www.deepsouthpost.com
มีของฝากสุดท้ายมาฝากพี่น้อง ท่านอาญาสิทธิ์ยืนตรงนี้หน่อย ท่านอาญาสิทธิ์ยืนตรงนี้หน่อยเบอร์6ถ้าพี่น้องเลือกอาญาสิทธิ์เบอร์6อาญาสิทธิ์ จะไปเป็นรัฐบาล และเมื่ออาญาสิทธิ์เป็นรัฐบาลผมขอประกาศตรงนี้ว่าพรรคพลังประชารัฐประกาศนโยบายแล้ว ทุกครอบครัวที่เป็นเกษตรกร เราจะให้เงิน 30,000 บาทต่อครอบครัวครับพี่น้อง 30,000 บาทต่อครอบครัวเอาไหมพี่น้อง เอา 30,000 บาทไปต่อครอบครัวชาวสวนปาล์มดีไหมพี่น้อง ถ้าดีต้องเลือกเบอร์อะไร อย่าลืมเลือกเบอร์อะไร และถ้าอยากเห็นสนธิรัตน์ธรรมศักดิ์เข้าไปทำงานเลือกพรรคพลังประชารัฐเบอร์อะไร เบอร์อะไรพี่น้อง ใครพูดชัดๆอีกทีเบอร์อะไร ดังนั้นพี่น้องครับ14 พฤษภาวันอาทิตย์ เดินเข้าคูหา เห็นบัตรสีม่วงม่วง กาเบอร์อะไร กาเบอร์อะไร บัตรสีม่วงกาเบอร์6ใช่ไหมพี่น้อง เห็นบัตรสีเขียว บัตรสีเขียวถ้าอยากเห็นพวกผมเป็นรัฐบาลกาเบอร์อะไร เบอร์อะไรพี่น้อง เบอร์37ใช่ไหม วันนี้ผม พลตำรวจเอกดร.ธรรมศักดิ์ที่ตัวจริงเสียงจริงอยู่กับปาล์มน้ำมันโชว์ตัวพี่น้องอีกครั้งครับ คนนี้ตัวจริงๆตัวเป็นๆ 6-7 ปีผ่านมา ทำงานคู่กับพลเอกประวิตรอยู่ตลอดเวลา และคนหนุ่มเมื่อกี้ถ้าให้พูดอีกชั่วโมงก็พูดได้เรื่องปาล์มน้ำมันตบมือให้ดร.บุรินทร์ด้วยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ด้วยความรู้สึกด้วยจิตด้วยใจของพวกเรา ผมไม่ได้ปรารถนามาหาแค่เสียงให้กับสสและพรรคพลังประชารัฐ แต่พวกผมทั้งหมดมาคารวะพี่น้องที่ชะอวดแห่งนี้ ด้วยหัวใจของคนปาล์มน้ำมัน ด้วยความผูกพัน กับชาวปาล์มน้ำมัน และด้วยความรู้สึกอยากเห็นพี่น้องปาล์มน้ำมันทางภาคใต้ อยู่ดีกินดีร่ำรวยเลือกพลังประชารัฐและเลือกอาญาสิทธิ์เบอร์ 6ครับกราบขอบคุณพี่น้องครับ
ประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐท่านสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์และคณะตบมือดังๆขอบคุณท่านหน่อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ดีไหมพี่น้อง เพราะยังไงปลูกปาล์มจะรวยกับปลูกยางแน่นอนใช้เวลา3 ปีระหว่าง3 ปีสร้างโรงงานทำน้ำมันเครื่องบินหลังจากนั้นทั้งภาคใต้ออกรถใหม่ทุกสวนปาล์มเลยพี่น้องครับรวยแน่นอนพี่น้อง และรวยจริงๆเพราะเอาไปเติมน้ำมันเครื่องบินทั้งหมด นี่คือสิ่งที่ผม และทีมงาน ตั้งใจมาพบพี่น้องวันนี้ พี่น้องครับ จริงๆปาล์มน้ำมันเนี่ย จะเป็น สิ่งที่ทำให้พี่น้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ปาล์มน้ำมันเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องลืมตาอ้าปากระยะยาว ในอดีตที่ผ่านมาพวกผมทำมาอย่างเต็มที่ ตั้งแต่บาท 80 2 บาทผมอยู่ในเหตุการณ์นั้น ผมก็ทำมา3 บาทกว่าผมก็ดีใจเหลือเกินแล้วตอนนั้น ว่าอย่างน้อยทำให้พี่น้องลืมตาอ้าปาก พอมาทำพลังงานทำ B10 ดีใจเกินกว่าที่คิดเพราะราคากะว่าถ้า6 บาท 7 บาท มันกลายเป็น12 บาท ถ้าวันนี้ทีมงานของผม คิดได้แค่ B10 หรือทีมงานของผมคิดได้แค่เอามาประกันรายได้ ผมไม่มาหาพี่น้องชะอวด ไม่มาหาพี่น้อง เฉลิมพระเกียรติเชียรใหญ่ ผมไม่กล้ามาบอกพี่น้องว่าผมจะทำให้พี่น้องรวยยังไง แต่วันนี้ผมตัดสินใจมาเลือกเวทีสุดท้าย ของต่างจังหวัด คือเวทีที่นครศรีธรรมราช และเวทีแห่งนี้ผมไม่ได้ตั้งใจพูดเฉพาะพี่น้อง เชียรใหญ่เฉลิมพระเกียรติชะอวด แต่ผมตั้งใจเอาทีมงานทั้งหมดที่เป็นตัวทำจริงกับปาล์มน้ำมันมา 6-7 ปีมาพบปะพี่น้อง ว่าคนเหล่านี้คือตัวจริงเสียงจริงทำปาล์มน้ำมันมาจริง6 ปี 7 ปี ทำกับท่านประวิตรวงษ์สุวรรณกันมา6 ปี 7 ปี และได้พิสูจน์แล้วพี่น้อง ว่าเราทำได้จริง ว่าวันนี้พวกผมมาอาสา อาสากับพี่น้องปาล์มน้ำมันที่นี่ และใช้สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เพราะนี่คือศูนย์กลางของชะอวดในทางการเมือง ประกาศที่พื้นที่ชะอวดไปสู่สุราษฎร์ชุมพรกระบี่ ไปทุกจังหวัดที่มีปาล์มน้ำมัน ใช้เวทีแห่งนี้ประกาศว่าพรรคพลังประชารัฐ จะเอาปาล์มน้ำมันมาแก้ปัญหาความยากจนพี่น้อง ให้ลืมตาอ้าปากได้ตลอดไปด้วยนโยบาย B10 น้ำมันเครื่องบิน ปุ๋ยคนละครึ่ง และจะทำภาคใต้ให้เป็นศูนย์กลางปาล์มน้ำมันของเอเชีย ยกระดับทั้งหมด เพื่อให้พี่น้องที่เราต่อสู้เรื่องปาล์มน้ำมันมาเป็นหลายสิบปี ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นั่นคือความตั้งใจของผมและทีมงานกับพี่น้อง